ครับเพลงนะครับเป็นเพลงไม่รู้หากินเนาะ คิดไม่ออกครับ ชื่อเพลงปะการังครับเฮ้ยไม่ใช่ นักประดาน้ำครับ ครับผม
บีบหลังมือ แนบกระซิบเบาๆไม่ได้นอนจนเช้าฉันคิดว่าเธอคงผ่อนคลายหยุดฟังก่อน อาจจะเดาไม่ได้ มันคงเป็นเซอร์ไพรส์ที่ฉันตั้งใจให้เธอ อยากจะชวนเดินทางใต้ท้องทะเลไกลอยู่ใกล้ๆนั่นไง ปากการังสีสันสดใสจนลืมเรื่องราวต่างๆและทำให้รักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอคนดีจะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการ ปะปะดาดา ปะปะดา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 ลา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  ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูดำดิ่งลึกๆลงไป ปะปะดาดาดา ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูดำดิ่งลึกๆลงไป ครับ เบลลี่ ไวท์ เพอร์เฟ็กท์ ครับ ตัวนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ช่วยในการบำรุงผิวเรื่องความขาวครับผม ก็จะมีส่วนผสมของกลูตาไทโอนนะครับ แล้วก็ มีวิตามินซี วิตามินอ ี แล้วก็สารสกัดจากองุ่นครับ แล้วก็มะเขือเทศครับ แล้วก็มีสารสกัดจาก สนครับ แล้วก็เป็นพวก คอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกนะครับ ส่วนช่วยอะไรบ้างตัวนี้ก็คือช่วยแน่นอนเรื่องความขาวของผิวนะครับ แล้วก็มีคอลลาเจนช่วยในการบำรุงผิวให้เต่งตึงนะครับ ดูกระชับ แล้วก็มีตัวนี้จะมีสารต้านอนุอนุมูลอิสระครับ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของเลือดนะครับ การ ขอดของเลือดนะครับ ครับผม แล้วก็ ครับ เด่นๆเลยก็คือตัวนี้คือขาวครับผม ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสำหรับน้องฟลุ๊กนะคะโอ้ นี่สุดยอดจัดเต็มนะ มีร้องเพลงด้วยนะคะ present ด้วย ผลงานมีด้วย ชอบไหมคะ ชอบค่ะ น้ำตาลบอกชอบนะคะ ชอบเวอร์อ่าเห็นน้ำตาลนี่ยิ้มไม่หุบเลยนะคะ